สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักกลับมาพบกับดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมพูนุช เผื่อนพิภพ อาจารย์ประจำจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ค่ะ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ กับรู้ไว้ใช่ว่าจุลชีววิทยาทางอาหารบายครูชมบี ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นตอนนะคะที่ยังต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการถนอมอาหารโดยใช้กิจกรรมนะคะของจุลินทรีย์ ซึ่งก็อย่างที่เคยได้เรียนไว้นะคะว่าเรื่องของการถนอมอาหารเนี่ยปัจจัยหลักที่สำคัญนะคะ อันดับต้นๆเลยนั่นก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่ มีผลต่อการเน่าเสียของอาหาร แล้วก็จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคของอาหาร ในกลุ่มนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องทำการทำลายนะคะ หรือว่าลดปริมาณลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เราเนี่ยไม่ควรนิ่งเฉยนะคะ ถ้าเราไม่สามารถทำลายจุลินทรีย์เหล่านี้ได้หมดไป เราก็จะต้องใช้กรรมวิธีนะคะ ที่เราเรียกว่ากระบวนการแปรรูปอาหารเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อควบคุมไม่ให้ปริมาณจุลินทรีย์ที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นมา แล้วก็ส่งผลให้อาหารของเราเกิดการเน่าเสีย นี่ก็จะเป็นเรื่องของการถนอมอาหารของเรานั่นเองนะคะ วิธีการอย่างที่บอกไปง่ายๆเลยค่ะ อย่างเราเนี่ยก็คือเรื่องของการล้างทำความสะอาดนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะ หยิบ ผักผลไม้ของเราขึ้นมาใช่ไหมคะ อย่างบางครั้งเราเอ่อ ทานผลไม้อ่าเราเดินเข้าไปในสวนใช่ไหมคะ เราปลูกผลไม้เอาไว้ เราก็เด็ดเด็ดผลไม้มาอาจจะเป็นอ่ะเป็นส้มอ่ะแล้วเราก็ทำการปอกเปลือกอ่าอันนี้ส้มยังพอยังพอเข้าใจได้ เพราะว่าเราทานในส่วนของเนื้อส้มผลส้มด้านในเปลือกเนี่ยเราปอกออกใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วจุลินทรีย์ถ้าเกิดการปนเปื้อนมาจากฝุ่นละอองนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ติดอยู่ที่เปลือกเราก็สามารถที่จะเอาออกได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่ออย่างแอปเปิลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่สามารถทำการปอกเปลือกด้วยมือได้นะคะ เราใช้มีดปอก แต่ถ้าเราอยู่ในสวนแล้วเราเก็บมาจากต้นเนี่ย เราทำการปัดๆเช็ดๆแล้วเรากัดเนี่ย เราก็อาจจะเสี่ยงนะคะ ต่อการได้รับจุลินทรีย์นะคะ ที่อาจจะปนมากับฝุ่นนะคะ หรือละอองอะไรต่างๆเนี่ยติดมาแล้วก็นำพาเข้าสู่ร่างกายเราก็ได้นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือนำไปล้างทำความสะอาดซะก่อน แล้วก็ค่อยบริโภคจะดีกว่านะคะ ดังนั้นค่ะในเรื่องของการ ที่จะถนอมอาหารนะคะอย่างที่ครั้งที่แล้วก็ได้บอกกันไปนะคะก็คือเรื่องของการสร้างสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการเปลี่ยนแปลงของอาหารในทางที่จะเกิดการเสื่อมเสียนั่นเอง ก็มีหลากหลายวิธีการนะคะที่จะสร้างสภาวะที่ไม่เหมาะสมเช่นการใช้ความร้อนการใช้ความเย็นนะคะ พูดถึงกันบ่อยๆเลยคือเรื่องของการใช้ความร้อนการใช้ความร้อนเนี่ยเราก็ได้ยินกันอยู่บ่อยๆแล้วนะคะเพราะว่าเป็นวิธีการที่ง่ายนะคะแล้วก็สามารถฆ่าจุลินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ความร้อนเนี่ยเราสามารถที่จะฆ่าหรือทำลายจุลินทรีย์ในอาหารได้ นะคะก็มีวิธีการหลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลายต่างๆมากมายนะคะใช้ความร้อนในการทำลายจุลินทรีย์ เราก็จะเห็นนะคะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเอ่อเครื่องดื่มนะคะหรือเป็นกลุ่มอาหารที่เอ่อเราทานเป็นประจำในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำว่าอาหารนี้เนี่ยผ่านการพาสเจอไรซ์มาแล้วหรอนะคะอย่างในส่วนของเอ่อพวกผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะคะที่บรรจุมาในแพ็กเกจนะคะบรรจุภัณฑ์มาแล้วเนี่ย หลายๆผลิตภัณฑ์นะคะก็ทำการ ทำลายจุลินทรีย์มาด้วยวิธีการพาสเจอไรซ์นะคะ แล้วก็มีวิธีการที่รุนแรงขึ้นมาหน่อยนะคะในการใช้ความร้อนคือการใช้ อุณหภูมิความร้อนนะคะมากกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสก็คือการ sterilize การ sterilize ก็จะมีทั้งในแบบที่เราเรียกว่าเป็นแบบ ยู เอช ที นะคะหรือเป็นในกลุ่มของอาหารกระป๋องเดี๋ยวนี้การ sterilize นะคะก็อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของกระป๋องแต่อย่างเดียวแล้วก็ได้มีทั้งในรูปรูปของถุงที่เราเรียกว่าเป็นถุงเพาส์นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะคะที่ใช้ความร้อนระดับ sterilize ในการทำลายจุลินทรีย์แล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีวิธีการอื่นๆมาร่วมด้วยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ความเย็นการใช้บรรจุภัณฑ์ ดังนั้นเราจะเห็นนะคะถ้าเป็น วิธีการนะคะทางกายภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ความร้อนได้เป็นหลักนะคะความร้อนก็มีทั้งแบบร้อนแห้งนะคะแล้วก็ร้อนชื้น ในส่วนของร้อนแห้งนะคะก็ใช้ในส่วนของความร้อนนะคะจากในส่วนของเปลวไฟ นะคะหรือใช้ ลมร้อนโดยตรงนะคะแต่ถ้าเป็นร้อนชื้นนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันชื้นแสดงว่าต้องมีเรื่องของน้ำมาเกี่ยวข้อง ก็มักจะใช้ในรูปของสตีมหรือไอน้ำร้อนนะคะที่มี ความสามารถนะคะที่จะถ่ายโอนความร้อนเนี่ยแล้วก็ให้จุลินทรีย์ได้รับความร้อนนั้นแล้วก็ถูกทำลายให้หมดไป นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการใช้รังสีนะคะในการทำลายนะคะจุลินทรีย์ ก็จะมีทั้ง แบบที่เป็น non ionizing นะคะแล้วก็เป็นพวกแบบ ionizing วิธีการที่เราเห็นนะคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในกลุ่มของเอ่อรังสี X นะคะหรือว่าเป็นในส่วนของ gamma ray นะคะในการ ใช้รังสีนะคะแล้วก็ฉายไปที่อาหารเพื่อถนอมอาหารนะคะให้มีระยะเวลาเนี่ยในการบริโภคได้นานมากขึ้นรวมไปถึงสามารถที่จะทำลายจุลินทรีย์นะคะที่เรากังวลใจอยู่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเอ่อเก็บ วัตถุดิบ อันนี้เอาไว้นะคะแต่ไม่อยากให้โดนความร้อนนะคะแต่อยากทำลายจุลินทรีย์เราก็จะเลือกวิธีการฉายรังสีนี้เนี่ยมาใช้ในการทำลายจุลินทรีย์เหล่านั้นไป นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการกรองนะคะการ filtration ก็อย่างที่เคยได้เรียนไว้นะคะในเทปก่อนๆเนี่ยว่าการกรองก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยแยกหรือลดจำนวนจุลินทรีย์ออกจากวัตถุดิบเหล่านั้นได้นะคะก็จะมีการใช้นะคะในตัวในส่วนของแผ่นกรองหรือฟิลเตอร์นะคะ ตามขนาดต่างๆนะคะเพื่อที่จะแยกจุลินทรีย์ หรือแยกฝุ่นนะคะหรือว่าแยกสิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการนะคะให้ปนเปื้อนมาในผลิตภัณฑ์อาหารของเราก็สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นเราก็จะเห็นนะคะว่าเวลาเราจะบริโภคนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยอย่างกรณีถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นมนะคะ ถ้าเป็นในนมสดเราก็จะเห็นว่า จริงๆแล้วนมพาสเจอไรซ์หรือนมอะไรก็แล้วแต่นะคะวัตถุดิบเริ่มต้นก็คือต้องได้มาจาก สิ่งมีชีวิตนะคะซึ่ง ในประเทศไทยเราก็นิยม ได้มาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นก็คือวัวนะคะหรือโค ใน วัวหรือโคนะคะที่ได้มาก็คือต้องทำการรีดน้ำนมนะคะจากแม่วัว เวลาเราได้ออกมาเนี่ยน้ำนมที่เราได้นะคะก็จะถือว่าเป็นน้ำนมดิบหรือเป็น raw milk ในส่วนตรงนี้เนี่ยในสมัยก่อนอาจจะมีการบริโภคนะคะ เพราะว่า ได้มาจากวัตถุดิบเริ่มต้นนะคะแล้วก็นำมาบริโภคได้เลยนะคะไม่มีการใส่สารอะไรที่ปนเปื้อนแต่ เรื่องของจุลินทรีย์ที่เรามองไม่เห็นนะคะมีการปนเปื้อนแน่นอนนะคะในสมัยนี้เนี่ยหลังๆมานี้นะคะเราเลยเห็นว่าไม่ได้มีการให้บริโภคน้ำนมดิบแล้วนะคะเพราะว่าอาจจะไม่มีสารเคมีหรือสารอะไรมาปนเปื้อนไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปอะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่จำนวนจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมานะคะจากสุขลักษณะในการ รีดหรือว่าจากแม่วัวหรือผู้รีดเองก็ตามเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนลงไปนะคะซึ่งจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนลงมาเนี่ยเป็นอันตรายที่น่ากลัวมากนะคะก็ มีการนำน้ำนมดิบนะคะได้มาผ่านกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษา นะคะเพื่อควบคุมไม่ให้ปริมาณจุลินทรีย์เริ่มต้นเพิ่มจำนวนนะคะเราจะเห็นว่ารถที่ขนส่งน้ำนมดิบมาเนี่ยก่อนเข้าสู่โรงงานแปรรูปจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ใช้เรื่องของความเย็นเป็นตัวควบคุม นะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้ความเย็นนะคะในการควบคุมนะคะยับยั้งไม่ให้จำนวนจุลินทรีย์เพิ่มจำนวนเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาก็ไม่ชอบสภาวะที่มีความเย็นอุณหภูมิต่ำๆนะคะเขาก็จะไม่เพิ่มจำนวนนะคะและก็ เมื่อนำมาเข้าสู่กระบวนการโรงงานนะคะมีการถ่ายมาที่แท้ง เก็บน้ำนมนะคะเพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพหรือรอผลตรวจคุณภาพของน้ำนมระหว่างที่ทำการตรวจสอบคุณภาพอยู่เนี่ยก็จะใช้ความเย็นเข้าช่วยในการควบคุมนะคะแล้วก็ควรเก็บไว้นะคะไม่ควรเกิน หนึ่งวันหรืออย่างมากก็คือสองวันนะคะเพราะว่าที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจำนวนจุลินทรีย์จะไม่เติบโตก็คือจะควบคุมไม่ให้เพิ่มจำนวนได้แต่ก็คือ เอ่อยังคงมีการเพิ่มจำนวนแต่เป็นไปอย่างช้าๆนะคะถ้าเราทิ้งไว้ในระยะเวลาที่นานจำนวนจุลินทรีย์ที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นนะคะจนทำให้น้ำนมเนี่ยเมื่อนำไป ผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วอาจจะได้น้ำนมที่มีคุณภาพที่ไม่ดีอ่ะอันนี้เราก็ ไม่ควรเก็บน้ำนมนะคะที่ อยู่ในสภาพเย็นนะคะตอนเป็นวัตถุดิบเนี่ยไว้นาน หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะนำไปผ่านกระบวนการให้ความร้อน ระดับพาสเจอไรส์ก็ว่าไปแล้วก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์ออกมา ซึ่งก็จะต้องทำการเก็บรักษานะคะเอาไว้ที่อุณหภูมิต่ำเพราะว่าพาสเจอไรส์เนี่ยฆ่าจุลินทรีย์ได้ไม่หมดยังหลงเหลือจุลินทรีย์บางส่วนนะคะซึ่งจุลินทรีย์ที่หลงเหลือก็คือจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสียแต่ว่าจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยถูกฆ่าไปหมดแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ ต้องใช้ความเย็นในการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์เนี่ยร่วมด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำให้จำนวนจุลินทรีย์ที่หลงเหลืออยู่เนี่ยไม่เพิ่มจำนวน เราก็จะเห็นนะคะว่าอายุการเก็บของผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์เนี่ยจะมี ระยะเวลาเนี่ยไม่นานนะคะไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ ยู เอช ที ซึ่งก็ควรที่จะ ยึดตามนั้นนะคะตามที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาได้ระบุไว้เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยก็จะไม่เหมาะต่อการบริโภคเพราะมีจำนวนจุลินทรีย์ที่เป็นโทษต่อร่างกายอยู่ในน้ำนมนั้นเนี่ยมากเกินที่เราควรจะได้รับค่ะ